ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Samsung Note สามสิบ Ultra นะครับ ได้มีข่าวหลุดมาว่าจะออกในเดือนสิงหาคมนะครับ ปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นที่ฮือฮากันนะครับ หลายๆช่องนะครับ เพราะว่า Samsung Note ยี่สิบ เพิ่งออกมานะครับ ก็มีข่าวมาแล้วนะครับ ในส่วนของ Samsung Note สามสิบ Ultra นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ที่ได้มีข่าวหลุดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ครับ ในส่วนของสเปคนะครับ หน้าจอจะเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะเฮิร์ตนะครับ ตัวนี้เออดีมากเลยนะครับ เป็นแบบ Dynamic AMOLED นะครับ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็หน้าจอ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ คูณ สามพันแปดสิบแปด พิกเซล ตัวนี้นะครับ กระจกก็จะเป็นแบบ Gorilla Glass แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น ห้าจี แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในตัวใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Android สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Snapdragon แปดเจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มาใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เขาคาดเดากันนะครับ ครับ ในส่วนของแรมนะครับ ก็จะมี สิบสอง และก็ สิบหก นะครับ จิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของเมมนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ ห้าหนึ่งสอง นะครับ กล้องนะครับ ก็จะเป็นกล้องความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ระบบชาร์จนะครับ ก็จะเป็นแบบชาร์จเร็วนะครับ หกสิบห้า วัตต์นะฮะ แล้วก็ wireless charge นะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ ยู เอส บี ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น สามจุดสอง นะครับ Type C นะฮะ ตัวนี้นะครับ คาดว่านะครับ ก็จะมีในส่วนของราคาที่เข้ามาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ หรือประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ลืมแจ้งไปนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เป็นตัวที่เขาหลุดสเปคมานะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบนะครับ ในส่วนของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะครับ แต่ตัวนี้หลุดมาเร็วเกินไปหรือเปล่าครับ เพราะว่าเพิ่งประกาศในส่วนของ Note ยี่สิบ Ultra ไปนะครับ แต่ก็มีนะครับในส่วนของทางด้านของ Apple ก็มีหลุดเหมือนกันนะครับ ที่ทำในส่วนของอ่า iPhone นะครับ สิบสาม นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ที่เคยทำรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวจะรอดูนะครับว่า iPhone สิบสาม ก็จะมีคนนะฮะทำคลิปหลุดออกมานะครับ ในส่วนของสเปคนะฮะ แล้วรูปทรงต่างๆนะครับ เดี๋ยวรอรวบรวมข้อมูลนะครับ ให้ได้ชัดเจนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับ ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ